วันนั้นพระสุรเสียงของพระองค์ท่านจริงจังแล้วก็ค่อยๆอธิบายเพราะคงจะทราบดีว่าการฝาก คนที่ฝากอาจจะไม่ได้เข้าใจได้ได้ได้ครบถ้วนก็ค่อยๆที่จะ อธิบายนะคะว่าการระบายน้ำเนี่ยแนะนำเส้นทางว่าเส้นทางในการระบายน้ำเพื่อที่จะลงทะเลเร็วที่สุดเนี่ยควรจะเป็นเส้นทางไหนทรงพูดถึงคลองต่างๆทางด้านตะวันออกเพื่อที่จะระบายน้ำเหนือให้ลงทะเลเร็วที่สุด หลังจากที่วางสายแล้วก็ ตั้งสติ ตั้งสตินึกทบทวนว่าสิ่งที่ที่ผ่านมาพระองค์ท่านมีรับสั่งอะไรบ้างแล้วให้ไปทำอะไรต่อ ก็ก็ได้แจ้งเพื่อที่จะได้ประสานงานกับสามหน่วยงานต่อ ก็ความรู้สึกก็ ทำให้รู้สึกว่าพระองค์ก็ทรงห่วงใยประชาชนทุกคนหลังจากที่เคยได้ยินว่าหลายคนพูดว่าพระองค์ท่าน ห่วงแต่คนที่อยู่ที่ไกลๆหรือว่าที่ยากลำบากแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย คนกรุงเทพซึ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ได้รับการห่วงใยซึ่งก็อย่างที่ที่รับสายมาก็รู้ว่าไม่ว่าจะมีปัญหาที่ไหนใกล้ไกลพระองค์ก็ห่วงใยราษฎรของพระองค์เสมอค่ะ